เจอกันพรุ่งนี้ครับ
ตาย ขอตายตัว
ไม่เห็นนัวเลยไปเล่นไหนกันนะนาโต้หรือมา
ไม่ยอมใส่ปลาร้าเลยไม่ลง
มันคุมจุดกัน
ไปเควิวหรือเปล่าวะก็คือเควิว
ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจ
สวยเฟมโอ้ยเฟมแรมแรม
ตัวไหน
คือรบ
ยิงกันโคตรเยอะเลยเฮียตรงเนี้ยเฟม
ด้วยหัวใจที่มันพร้อมตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหน
เฮียของเยอะเนี่ยเกิดวิ่งเก็บจริงๆจังได้โคตรเยอะอะ
รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมด้วยรักที่มีในใจฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสู้
อยู่สามแยกนี้โคตรเยอะเลยคน
สู้จนกว่าจะได้ใช่ฉันไม่แค่อะไรแม้สู้สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉัน
ครับผม
ต้องการจะอยู่
ฟังเกิดนี้
ใช้ชีวิตไม่ใช่รถตายไปวันๆใช่ที่ได้มา
ตรงไหนพี่
ต้องยอมชั่วช้า
นี่เนินเนาะ
มันไม่ได้แปลว่าฉันท้อใจ หลังเรื่องอยู่
ไม่มันมีข้างล่างเลยเนี่ยมันยิง
แล้วมาผ่อน
หาด้านซ้าย
คลายสงครามพรุ่งนี้ฉันอาจต้องตายเขาว่ากันว่าก่อนศึกครั้งไหนควรรู้ให้ดีว่าเรานั้นทำเพื่อใคร รู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหมด้วยรักที่มีในใจฉันพร้อมจะสู้ต่อไปทุกสวรรค์ที่มา
เอามันดิ
ลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช่ฉันไม่แค่อะไรไม่สู้สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันนั้นต้องการ
สามคนยังจะลงใส่กูเนาะ ต่อไปเอาคนนอนคน
ใช้ ชีวิตไม่ใช่รถตายไปวันวัน
ถ้าสโคปเล็งพวกมันแล้วรู้สึกประมาทอะไรผมประมาทแก
มันเกิดหลังเราแน่พี่มันนี่ไง
เลขตามที่นะ
เอาลงมา เอ้า เราไม้แล้วเพื่อนตาย
ไม่ไงไม่ขอขอตีอีกรอบผมกัน
จะได้ใช่ฉันไม่แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืม
เฮ้ย
หลังตรงไหน
ชูสวรรค์ที่มารับลูกสองสู้จนกว่าจะได้ใช่ฉันไม่แค่อะไรในสวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอ
โอ้มันปีกทางนี้แล้วพี่
ฉันนั้นจะอยู่
ไปพี่
ใช้ชีวิตไม่ใช่
เหี้ยโอ้ย
เรื่องใคร ฉันจะอยู่
ไอ้เหี้ย
ลูกโคตรปลอดภัยมีเกียรติอยู่ในมือ
และจะซ่อน
ที่
ซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้ ข้างใน คนรู้ให้ดีว่าเราทำเพื่อใคร ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม รักที่มีในใจ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
พร้อมจะสู้ต่อไป